ช่วยบรรเลงกล่อมชีวีดังเหมือนมีอาจนำทิพย์ฉโลมใจไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
ฮ่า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  อ้าวพี่ไปร้องต่ออ่ะ เร็ว
ได้กลิ่นอะไรไหม
กลิ่นอะไรกลิ่นควันเปล่า
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
กลิ่นมันอับอับเหม็นเหม็น
เฮ้ยไม่มีหรอกไม่มีหรอกที่เนี้ย
ไม่ได้กลิ่นเหรอ
ฮะ
ไอ้เที่ยวเที่ยว
เอาใหม่
หมดเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวีดังเหมือนมีอาจนำทิพย์ฉโลมใจ ไม่คือรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
ฮ่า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  พี่ไม่ร้องต่ออะ อะไร
มึงกินขี้มั้ย
ไม่
ปากเหม็นปากฟางมึงอะ
ไม่เหม็น
ไม่เหม็นอะไรเรามึงแปรงฟันบ้างไหมเนี่ย
แปรงดิแปรงดิปีหนึ่งแปรงตั้งสองครั้ง
กูนี่อันนี้กูไม่ตลกกับมึงเลยนะมึงไปคุยกับแฟนคลับมึงไปคุยอะไรเงี้ยปากมึงเหม็นมึงเข้าใกล้มึงเหม็นมากแล้วมึงอยู่ลิเกศรรามน้ำเพชรมึงแปรงบ้างไหมเนี่ย
อืมไม่เชื่อ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อไม่เชื่อหนูหนูแปรงตลอดอ่ะ
แปรงหาเลยทำไมฟันเหลืองยังล่ะ
หนูรักในหลวง รักในหลวงอ่ะ
อ๋อมึงไม่เชื่อมึงปากเหม็น
โอ้ยไม่มีอ่ะระดับหนูอ่ะ
มึงลองแป๊บ
เอาที่ไหนมาเหม็นหนูใช้ยาสีฟันน้ำเพชร จะมาเหม็นได้ยังไง
แปรงซะฟันหลุดไปเลย
อะไรอ่ะ
นี่มึงอยากหาเท่าไหร่มึงหาให้เต็มที่
เออได้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะตายก่อน
หมดเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวีดังเหมือนมีอาจนำทิพย์ฉโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาทีอ้าว
ฮ่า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  ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า
และเวนให้ตายคาถุงก็มึงอะ